สวัสดีครับ นี่ตะมอกจะพามาดูอะไรอยู่ข้างในนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเห็นอะไรนะครับ เดี๋ยวตะมอกเอาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คอยดูคอยดูนะครับ คอยลุ้นคอยลุ้นกันนะ ผมเห็นแล้วรังอะไรนะครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่ นี่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> นี่เห็นไหม ตัวอะไรบินออกมาแล้วเห็นไหม โอ้หลายอยู่แต่โด่งเลย ลูกมันหลายอยู่
น้ำมันเด้
ฮะ
หัวน้ำมันเด้
หัวหน้าไม่ใหญ่มันใดเด้อ
กำนั้นแล้ว
เออหลังมันยังไม่ทันใหญ่ดี ตัวยังไม่ทันออกเลยน้ำมัน ดูเลยครับเด้อเดี๋ยวตะมอกจะเอาให้ดู เห็นไหม นี่ดูแม่มันบินนะครับแม่มันบิน เขาเรียกมิ่มนะครับเขาเรียกมิ่มไม่ใช่ผึ้งครับแต่ถ้าผึ้งจะเป็นรังใหญ่กว่านี้นะครับ ผึ้งจะอยู่สูงอยู่บนต้นไม้สูงครับอันนี้เขาเรียกมิ่มครับ
พึ่งเล็ก
ผึ้งเล็กผึ้งเหมือนกันนะครับแต่เขาเรียกผึ้งเล็กแต่ภาษาที่นี่เขาเรียกมิ่มนะครับ เอาง่ายครับอยู่กับกิ่งมันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นแม่มันบินไหมครับเห็นแม่มันบินไหม หักระเบิดหลัง นี่เห็นไหมวิธีการเอาไม่ต้องกลัวจ้าไม่ต้องกลัว
ถ้ามันตอดก็แค่คันๆ
ถ้ามันตอดก็แค่เจ็บนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยครับเด้อ ถ้ากลัวมันจะตอดถ้าไม่กลัวสักอย่างมันจะไม่ตอดเนาะ หมดแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง อีก2 นาที นี่เด้อครับเด้อไม่ใหญ่จ้าไม่ใหญ่ หัวน้ำเล็กๆเองนี่เห็นไหม <laughs> ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเอาง่ายครับเอาง่าย เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ <laughs> ไปครับไปพอแล้วไปดูในร่มดีกว่านี่เห็นไหม วิธีการเอาง่ายมากๆนะครับ ตัดปึ๊ดได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่มันเยอะก็ช่างมันตัวมันเล็กกว่าเราเนาะ <laughs> แต่อย่าใครที่ไม่เคยเอาอย่าไปเอาเลยครับเด้อ เดี๋ยวมันจะตอดเอา ผมเอาตลอดครับเอาแบบนี้นะครับ เอา บางทีรังใหญ่กว่านี้ผมก็เอานะครับ นี่เห็นปะ นี่ เห็นไหม นี่เลยนี่เลยนี่ หัวน้ำเล็กนิดเดียว นี่เลย เห็นวงในดำๆครับนั่นน่ะไข่มันนะครับไข่มัน เมื่อวานนี้เอาต่อนะครับวันนี้เอาผึ้งนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมโอเคไหม มันจะอยู่ตามกิ่งมันนะไม่งั้นก็อยู่ตามกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ตรงไหนหญ้ารกมันชอบอยู่นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ